ผ่านไปครับ อมรเสิร์ฟมา จิรวัฒน์
แต่หลังของจิรวัฒน์นะคะ
รุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
ค่ะ รอบชิงประเทศนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไป เรียกว่าสองรายการแล้วนะคะ
ครับ
จาก พี เอ นะคะ สิบแปด ปี แล้วก็ยุวชนเอสโคล่า สิบหก ปี
เป็นนครราชสีมาบ้างครับมาวันชัย วันชัยได้ขึ้นเน้นๆนี่ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ของสรัญจิตค่ะ
สามเมตรโอ้โหลึกไปหน่อยยังผลักข้ามมาได้ครับชัยพิพัฒน์ วันชัยโอ้ดูครับ โดนจี้มาเหลือแต้มเดียว
ก็มันเป็นเกมที่สองนะครับของฤดูกาลนี้แล้วก็ ในเรื่อง การแข่งขันเนี่ยเราต้องการชัยชนะอยู่แล้วนะครับทั้งเรา ทั้งปิ้นแล้วก็เราเนี่ยถ้าใครชนะก็ มีโอกาสจะขึ้นไปเป็นหัวตารางนะครับเพราะว่าได้เก็บหกวันนี้เราก็สามคะแนนแล้วก็เก็บหกคะแนนเต็มด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพอใจในผลงานแต่ว่าในรูปเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับทั้งสองทีมสามารถที่จะมีทั้งเกมรุกเกมรับเกมเสิร์ฟทำมีการ เอ่อทำ counter attack แล้วก็ defense อะไรทุกอย่างในรูปแบบเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งก็ เป็นจังหวะสุดท้ายที่เราสามารถทำได้ดีกว่าปิ้นแค่นั้นเองนะครับที่เราทำให้เราสามารถชนะในเกมนี้ได้แล้วก็เก็บสามคะแนนเต็มก็ถือว่าเป็นผลงานที่พอใจสุดๆครับ เกมหน้าตอนนี้เรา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 มองว่า อย่างเช่นเคยเนี่ยเราเราต้องเดินทางกลับนครราชสีมานะครับส่วนทีมอื่นเขาแข่งแล้วก็สามารถที่จะพักได้เลยเพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือต้องฟื้นฟูในเรื่อง เอ่อสมรรถภาพร่างกายนักกีฬากลับมาให้ได้แล้วก็ การ defense การป้องกัน โดยเฉพาะแดนหน้าในการบล็อกเนี่ยคู่ต่อสู้ก็มีเกมรุกที่ดีด้วยนะครับเราเราเราต้องมีการบล็อกแล้วก็ ต้องกลับไปทำเสิร์ฟให้ดีกว่านี้วันนี้เราทำเสิร์ฟค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรทำให้เกมบล็อกเราขาดประสิทธิภาพไปด้วยนะครับก็ต้องต้อง defense ให้ได้ในในแมตช์หน้าครับ
ครับเกมวันนี้ก็สนุกดีครับก็มันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่สนุกครับแล้วก็ ผมว่าเป็นเกมที่โอเคระดับหนึ่งเป็นเกมที่แบบไม่ไม่ไม่ต่างกันมากครับ ก็ ถ้าถามถึงผลงานตัวเองก็พอใจครับพอใจที่เพราะว่าเป็นการรับเสิร์ฟครั้งแรกแบบอย่างเต็มตัวครับก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ด้วยนะครับ
ก็วันนี้ก็ก็เป็นก็ตามแผนนะครับที่วางไว้แต่ว่ามันมันยังมันยังขาดช่วงปลายเซตมันยังไม่ค่อยเข้าขากันหรือว่า เขาเขาเรียกว่ามันผิดพลาดเองมากกว่าอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ถามว่าโคราชเขาเขาก็มาดีเหมือนกัน แต่ว่า หวังลึกๆอยากแบ่งแต้มเข้าไป <laughs> ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ก็ถือว่าพอใจในผลงานของเด็กที่ทำวันนี้ครับ ก็เกมหน้าเจอพิษโลกก็มันก็ทีมช่วงอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่าของพิษโลกนี่เขาเขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมกันมากกว่า ก็คิดว่าน่าจะสูสีครับ ก็คิดว่าจะจะพยายามเก็บชัยชนะให้มาได้
เท่าที่ดูจากผลงานในนัดเปิดสนามก็ถือว่า ฟอร์มโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ด้านหลังมาค่ะ ยังรองไว้ได้นะคะ มาแล้วสวนมาลูกนี้ค่ะ สุพิมเก็บได้เหมือนกันค่ะโคราช ให้ชัชชุออน ตีฉลับบล็อกมายังเหนียวค่ะสามเมตรกลางของอัชราพรสวนมา โคราชก็เหนียวนะคะ โอกาสอีกครั้งของสุพิมวางบอลสั้นมาค่ะปลื้มจิต
อืมยังไม่ตกครับ
ยัง เอาอีกครั้งค่ะ สุพิมอ่าเราจบที่ปลื้มจิตค่ะจังหวะไหลหลัง
โอ้ตามที่สองเท่านั้นนะครับ
บอลเสิร์ฟของนกยูง โอ้กดมายังรองไว้ได้ค่ะโคราช ให้ชัชชุออน แล้วคราวนี้นี่เข้าทางสุทัศตานะคะ ดึงบอลออกข้างไป
ก็เป็นเกมที่เกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก็ได้เห็นนักกีฬานะทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานะครับ ก็คิดว่าจุดที่เราต้องแก้ไขเนี่ยเราต้องกลับไปนะเพราะว่าใน แมตช์ที่ ที่เหลือนะครับ ถ้าเราสามารถ จุดข้อบกพร่องนี้ได้นะหยุดข้อบกพร่องนี้ได้ก็ก็น่าจะดีกว่านี้น่าจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ได้เห็นนักกีฬาฝั่งเราเยอะนะครับ เพราะวันนี้ให้ให้ลงหมดเลยนะก็แต่ว่าผลออกมาชนะก็ถือว่าโอเคนะเป็นแมตช์ที่ที่เรา ไม่ยาก และก็ไม่ง่าย นะครับ เป็นเกมที่กำลังดีกำลังดีนะครับ แต่ว่าแมตช์ที่เหลือเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองทีมตัวเองด้วยนะครับผม ก็เกมหน้าก็ก็ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะ เปลี่ยนนักกีฬานะครับ ทั้ง ที่มีอยู่นะครับ สิบแปด คนเนี่ยพยายามหมุนเวียนกันไปนะครับ เราอยากจะเห็นว่าเวลาซ้อมกับเวลาแข่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนซ้อมไหมก็จะลองไปเรื่อยๆครับผม
เกมวันนี้ก็พวกเราก็ทำการบ้านมา ก็ทำความเข้าใจกับเกมของเขาด้วยแล้วก็ของเราด้วยค่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆเราบล็อกเขาไม่อยู่ทำก็เลยทำให้แบบว่าเขาลุกได้ ดีแล้วก็เกมรับเราแบบมีแบบมันบกพร่องอะค่ะ แล้วก็พอหลังๆมาเราคุยกัน แล้วก็ปรับเรื่องบล็อกแล้วมันก็ แล้วก็พยายามโต้กลับให้ได้ค่ะ มันก็ดีขึ้นในช่วงหลังๆ สำหรับตัวหนูเหรอคะหรือว่าทีม ตัวหนูก็ยังตีช้าไปอยู่ค่ะ ก็จะพยายามตีไปฝึกตีให้เร็วขึ้นกว่านี้นะคะ
อ่ะฝากแฟนๆเชียร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากเชียร์ทีมสุพรีมชลบุรีอีเทคด้วยนะคะ ในอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
จริงเกมนี้เอ่อของเราตัวผู้เล่นศักยภาพค่อนข้างจะเป็นรองเขานะแต่ว่าในเรื่องเอ่อการเล่นเป็นทีมเนี่ย ช่วงแรกเห็นว่าเซตแรกเนี่ยเราทำทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็อย่างตอนซ้อมมาเนี่ยเราก็ประมาณนี้แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งในช่วงที่เอ่อเขาเริ่มไล่ขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของ ความนิ่งของนักกีฬาในทีมเราเนี่ยบางคนยังยังไม่มีความนิ่งแล้วก็ พอหลุดแล้วก็จะหลุดไปเลยนะครับทักษะต่างๆที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้ก็ทำให้เกมกลับไปเป็นของสุพรีมนะครับที่จริงเรา น่าจะทำได้ดีกว่านี้ในเซตแรกเพราะท่านพอเราเสียเซตแรกเนี่ยขวัญและกำลังใจเราก็เสียไปด้วยทำให้เกมตกเป็นเป็นของสุพรีมหมดเลยก็ถือว่าสุพรีมก็เป็นทีมที่ดีอยู่แล้วครับก็ยินดีด้วยครับ
ยังต้องปรับอะไรบ้างคะโค้ชเต้
มันมีเอ่อหนึ่งในเรื่องการ block defense นะครับบางคนเด็กยังด้อยประสบการณ์อยู่โดยเฉพาะการ ค่ายบอลเนี่ยเขาให้ซ้ำๆโดยเฉพาะบอลตำแหน่งสองเนี่ย เรา scout เพื่อที่จะ เตรียม defense แดนหน้าแต่นักกีฬาไม่สามารถทำได้ถ้าทำได้เกมน่าจะออกมาดีกว่านี้นะครับในจุดตรงนี้ครับ
มองเกมหน้ายังไงบ้างคะ
เกมหน้าก็ขอนแก่นทีม พอๆกับสุพรีมแล้วนะครับว่าถ้าอยากชนะก็ต้องยกระดับตัวเองมาให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะ ในเรื่องการ defense แดนหน้าเนี่ยถ้าถ้าไม่ดีก็อาจจะเหนื่อยอย่างเงี้ยครับโอกาสครับ
ค่ะอ่ะพูดถึงเกมวันนี้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้เกมถือว่าเล่นดีกันทุกคนค่ะ วันนี้เกมรับก็ดีค่ะ แค่ยัง ดีแบบ ดีแบบขาดขาดหายๆอะค่ะ แบบว่าเราเสียเราก็เสียต่อกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าทุกคนดีแล้วค่ะวันนี้ค่ะ โอเคแล้วค่ะ
ส่วนตัวเรายังมีอะไรต้องปรับไหมคะ
ส่วนตัวค่ะ ก็วันแรกค่ะ วันแรกหนูยังไม่เข้าจุดเท่าไหร่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าตัวเองก็เต็มที่แล้วก็โอเคแล้ว ใช่ค่ะ
ฝากแฟนๆเชียร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะแฟนๆนะคะ อาทิตย์หน้าเจอกับขอนแก่นค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นไปเล่นมาในเลกที่สองรวมถึงรอบสุดท้ายนี่กลายเป็นพิษณุโลกเข้าไปอันดับที่สามเนี่ยส่วน Air Force เนี่ยจบเป็นอันดับที่สี่ครับในฤดูกาลที่แล้ว
จังหวะลูกเมื่อสักครู่นะคะนุชค่ะตีเป็น block out เท่านะคะ จะเป็นคนเสิร์ฟ เล่นบอลสองมายังร้องไม่ทันค่ะพิษณุโลกให้อมรเทพกดมาล้นแล้วสวนมาอีกทีนึงเบาไปหน่อย แอร์ฟอร์สวางข้ามมาก่อนค่ะลูกนี้อนุชค่ะสวนมาติดบล็อกอู้ยังเกี่ยวได้ค่ะมาที่อมรเทพ แอร์ฟอร์สก็เหนียวนะคะสามไม่หลังต้องวางหยอดค่ะภูสิทธิ์ สวนมาจากสามเมตรกลางยังเหนียวเหมือนกันค่ะแอร์ฟอร์สให้ภูสิทธิ์สามเมตรหลังเรียบร้อยค่ะ
โอ้แต้มนี้นี่สู้กันสนุกเลยครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนักกีฬานะครับที่เล่นได้ตามแผน เพราะว่าเราทีมงานแล้วก็ ทีมงานสตาฟโค้ชก็ทำงานกันค่อนข้างจะหนักในการวางแผนในการเจอกับพิษณุโลกนะไม่ว่าจะเป็นเกมรับ แล้วก็เกม First Attack วันนี้เราค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าเขา เราเลยเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็วันนี้สั้นเราได้เดินนะครับพอได้เดินปุ๊บโค้งจะตีสบายสามเมตรจะตีสบายเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรา ทำ first first บอลบอลแรกได้เนี่ยโอกาส ที่จะลุกกับเขาเนี่ยทำ side out เนี่ยค่อนข้างจะง่ายครับ
มองเกมหน้าไงบ้างคะ
ก็เกมหน้าก็ค่อนข้างจะหนักว่าไดฟูดเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แล้วก็ บล็อกค่อนข้างจะแน่น เพราะฉะนั้นเรา เราอาจจะต้องมีรูปแบบการเล่นให้มากขึ้นหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ต้องทำการ side out ให้ได้ โดยเฉพาะบอลแรกถ้าทำบอลแรกได้เราเราคิดว่าเราก็ เล่นกันสนุกครับเล่นกันมัน แล้วก็ถ้าถ้าถ้าบอลแรกไม่ได้ก็ก็หนักหน่อยเพราะเขาค่อนข้างจะหนัก เพราะบอลหัวเสาเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเด็กใหม่ บอลเด็กใหม่ทั้งทั้งทั้งสามคนยังไม่ค่อยผ่านผ่านสนามมามาก เพราะฉะนั้นแมตช์แมตช์นี้เป็นแมตช์พิสูจน์ของของของเด็กทั้งสามคนด้วยพอหมุนเวียนกันได้ ก็ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
คือวันนี้เราพยายามกันมากนะครับ เพราะผมผมตั้งใจที่จะเอาชนะมากเลยวันนี้ครับ ก็เลยเวลาเวลาซ้อมเวลาอะไรเนี่ยเราฮึกเหิมอยากจะเอาชนะแมตช์นี้มากครับ ครับผม
พูดถึงผลงานตัวเองหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมผมค่อนข้างพอใจนะครับวันนี้ พอพอใจมากเลยครับ
คิดว่ายังมีอะไรต้องปรับไหมคะ
หน้าบล็อกครับหน้าบล็อกผมยังทำทำได้ไม่ดีครับผมแค่นั้นเองครับ
ฝากแฟนๆช่วยเชียร์แอร์ฟอร์ซหน่อยครับ
ครับฝากแฟนๆทุกคนนะครับช่วยเชียร์ และเป็นกำลังใจให้ Air Force เราด้วยครับผมขอบคุณครับ
เอ่อเกมนัดนี้เราถามว่าเราเตรียมมาเราเราเราก็เตรียมมาดีนะ แต่ว่าเราจะมาผิดพลาดตอนอ่าวันนี้บอลแรกเราไม่ค่อยดี แล้วของเขามาต้องชมเขาว่าเขาของเขาดีมากๆ ของเขามาวันนี้มามาดีเลย เอ่อ พอพอเรารับรับบอลแรกเราไม่เข้าเนี่ยทำให้เราแผนการเล่นเราอะกลายเป็นยกโค้งแล้วเขาเซฟบล็อกได้แล้วเขาเก็บไปหมด แล้วเขาลุกมามาทำให้เราเสียแล้วก็เอ่อมีผู้เล่นของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาหน่อย ก็อนุอนุเจ็บไปหน่อยเขาทำให้ ในทีมมันเหมือนกังวล ประมาณ
มองเกมหน้าไงบ้างคะ
เกมหน้า ถ้า ไม่เก็บสามแต้มไม่ได้ก็จะลำบากแล้วแหละ เดี๋ยวจะไม่ติดหนึ่งในหก คือตอนนี้เราต้องประคองยังไงให้อยู่หนึ่งหนึ่งในหกก่อน เพราะเพราะว่าบอลเร็วเราไม่มีบอลบอลกลางเรามี เด็กเด็กเราขาดไปสอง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 ตำแหน่งเลย ก็เดี๋ยวเลขสองเลขสองน่าจะได้มาสักคืนมาสักคนหนึ่ง ครับประเสริฐประเสริฐน่าน่าจะมาเติมเลขสองเพราะว่าบอลเร็วเรามันยังเด็กไป นะครับ
หน่อยเป็นไงบ้างครับ
เกมวันนี้ก็ทีมเราก็ยังมีข้อผิดพลาดครับ ในเรื่องเกมบอลเสิร์ฟครับยังทำอะไรทีมเขาไม่ได้ แต่วันนี้ Air Force ก็มาดีครับ ยอมรับเลยครับว่าเขารับดีตีดีครับ
ส่วนตัวเราแล้วยังมีอะไรต้องปรับไหมครับ
ส่วนตัวก็น่าจะเรื่องบอลบอลรับเสิร์ฟครับ วันนี้ก็บอลรับเสิร์ฟไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับยังก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยครับ ก็อยากอยากจะฝากแฟนๆนะครับ ช่วยเชียร์พิษณุโลกครับ พวกเราก็จะนำความพ่ายแพ้วันนี้กลับไปแก้ไขครับ เพื่อพัฒนาทีมให้ดีกว่านี้ครับ
แรกได้ค่ะ โอ้ลุกลูกนี้สวยนะคะแต่ว่าจังหวะรองของอริสาที่ไปชิดตะข่ายค่ะเก้านะคะ ไอ เอส ยู บอลเสิร์ฟของจุฬาลักษณ์ โอ้โหต้องแก้ไขค่ะ จังหวะไม่ได้ อ้าวเสียจังหวะเหมือนกันค่ะแต่
โอ้โห
<laughs> ยังโยนและข้ามนะคะ
แม่ตาไวครับตรงนี้ เซตสวนเลยครับ
เก้าเท่าแล้วนะคะตอนนี้ เอาค่ะ ไอ เอส ยู โอ้เข้ามาแทรกสวยแต่ว่ารองทันค่ะ อริสาตีมาไม่ผ่านบล็อก อริสาปัดข้ามมา ไอ เอส ยู ยังรองได้สุธินากดมาจากสามเมตรเหนียวเหมือนกันค่ะ มาแล้วตีลูกนี้ฉลับบล็อกรองได้ทันอีกค่ะ ไอ เอส ยู วางหยอดไม่ข้ามค่ะสุธินา
พลาดเองครับจังหวะสุดท้าย